เดือดไม่จบ ชาวเน็ตแห่เตือนเบลล่าราณี อย่าคบคนในวงการประเภทนี้ ถูกโยงจากกรณีดาราเม้าท์มอยในช่อง ยูทูบ ของใหม่ดาวิกาว่าใครจะอยู่ในวงการบันเทิงได้นานกว่ากันสำหรับเบลล่าราณี แต่เธอก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่อย่างใด และในตอนนี้เบลล่าอยู่ที่มิลานอิตาลี เพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคแบรนด์ดัง ล่าสุดในอินสตาแกรมของเบลล่ามีแฟนคลับรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อย่าคบกลุ่มดาราสวยๆนะคะ อยู่แบบเบลล่าดีที่สุดค่ะ กลุ่มนั้นคือต้นแบบของสังคมเสื่อมค่ะ นอกจากคอมเมนต์ดังกล่าวแล้วยังมีแฟนคลับคนอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์อีกมากมาย อาทิ ทั้งสวยทั้งเก่ง วางตัวดี มารยาทดี ปังทั้งคนทั้งผลงาน และอยู่นิ่งๆ เป็นนางพญาสวยๆ ส่วนผีเปรตมาขอส่วนบุญก็ช่างมัน ผมจะกรวดน้ำให้พวกมันเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ